โรคติดเชื้อไมโคพลาสมา อาการของโรคระบบทางเดินหายใจต่างๆที่พบบ่อย เป็นโรคที่มีอัตราการป่วยที่สูง แต่มีอัตราการตายที่ต่ำ อาการหลักๆของโรคมักเป็นลักษณะเรื้อรังและเป็นแบบไอแห้งๆ โดยอาจเห็นการหายใจด้วยช่องท้อง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊สในปอดลดลง ทำให้สุกรแคระแกนไม่โต เวลาผ่าซากออกมาจะพบปอดเป็นลักษณะคล้ายตับที่เรียกว่าเรดหรือเกรย์ โดยจะเป็นแบบไหนขึ้นกับว่าโรคมาระยะเวลานานเพียงใด ประสิทธิภาพของวัคซีนไมโคพลาสมาในการควบคุมโรคเอนซูติกนิวโมเนีย อุปกรณ์และวิธีการ สุกรที่ใช้ในการวิจัยใช้ลูกสุกรแรกเกิดจากแม่ที่คลอด สองร้อยสิบ แม่ ในฟาร์มแม่พันธุ์ขนาด สองพันแปดร้อย แม่ที่ไม่มีปัญหาจากเชื้อ พี อาร์ อาร์ เอส แผนการทดลองและเก็บตัวอย่าง ลูกสุกรในแต่ละแม่ที่คลอดได้รับการส่งอิสระแยกเป็นสองกลุ่ม ตั้งแต่แรกเกิด กลุ่มแรกเป็นกลุ่มควบคุมที่ไม่ได้รับวัคซีน กลุ่มสองเป็นกลุ่มที่ได้รับวัคซีนไมโครพลาสมาหนึ่งเข็มที่อายุ สิบถึงสิบสี่ วัน ลูกสุกรถูกหย่านมที่อายุ สิบแปดถึงสิบเก้า วัน โดยลูกสุกรทั้งสองกลุ่มได้รับการแบ่งเข้าโรงเรือนสำหรับทดลองจำนวนสามฟาร์ม โดยสุกรทั้งหมดถูกเลี้ยงในระบบหย่านมถึงขาย ทำการเก็บตัวอย่างเลือดจากสุกรทั้งสองกลุ่มในแต่ละฟาร์มกลุ่มละ ยี่สิบสี่ ตัวที่อายุประมาณ สอง สัปดาห์ และติดตามเก็บเลือดในสุกรตัวเดิมทุก ห้า สัปดาห์ เพื่อตรวจสอบการตอบสนองระดับภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไมโคพลาสมา ผลการทดลองและวิจารณ์ การตอบสนองระดับภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไมโคพลาสมา ผลการตรวจสอบ มีลักษณะเหมือนกันทั้งสามฟาร์ม คือในช่วงอายุ สอง และ เจ็ด สัปดาห์ ค่าเฉลี่ยไม่มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ แต่พบความแตกต่างของค่าระดับภูมิคุ้มกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่อายุ สิบสอง สิบเจ็ด และ ยี่สิบสอง สัปดาห์ พบว่าระดับแอนติบอดีต่อเชื้อในลูกสุกรอายุ สอง สัปดาห์อยู่ในระดับที่สูง ซึ่งแสดงถึงการมีภูมิคุ้มกันที่ได้รับจากแม่ในระดับสูง และระดับแอนติบอดีค่อยๆลดลงจนหมดไปเมื่ออายุประมาณ เจ็ดถึงสิบสอง สัปดาห์ สำหรับในฟาร์มที่หนึ่ง พบว่าในช่วงอายุ ยี่สิบสอง สัปดาห์ มีค่าที่เพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดหก เท่าของค่าที่พบในช่วงอายุ สิบเจ็ด สัปดาห์ ซึ่งแตกต่างจากการพบรอยโรคไมโคพลาสมาไลค์เลเซนและการพบสารพันธุกรรมของเชื้อในฟาร์มที่สองและสาม การประเมินคุณภาพปอดสุกรทางกายภาพ จากการตรวจสอบรอยโรคจากทั้งสองฟาร์มไม่พบความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ อย่างไรก็ตามพบว่าสุกรในฟาร์มที่หนึ่งมีรอยโรคไมโคพลาสมามากกว่าฟาร์มที่สองและสาม ซึ่งความแตกต่างระหว่างฟาร์มนี้สอดคล้องกับความชุกหรืออัตราในการพบสารพันธุกรรมของเชื้อ การตรวจหาสารพันธุกรรมของเชื้อ การตรวจสอบพันธุกรรมของเชื้อด้วยวิธี Nested พี ซี อาร์ ในสุกรทั้งสองกลุ่มพบสารพันธุกรรมของเชื้อไมโคพลาสมาโดยไม่มีความแตกต่างกัน ผลการศึกษาพบว่าการทำวัคซีนไมโคพลาสมาในอายุ สิบถึงสิบสี่ วันอาจเป็นการกำหนดโปรแกรมวัคซีนที่ไม่เหมาะสม กล่าวได้ว่าการทำวัคซีนไมโคพลาสมาในสุกรอายุ สิบถึงสิบสี่ วันสามารถกระตุ้นให้สุกรมีการตอบสนองทางภูมิคุ้มกัน แต่ประสิทธิภาพในการคุมโรคของวัคซีนไม่แตกต่างกัน ไมโคพลาสมา การตรวจหาการติดเชื้อโดยเก็บตัวอย่างของเหลวบริเวณหลอดคอของสุกรดูดนมจากฟาร์มสุกร ยี่สิบสอง ฟาร์มในเกาหลีใต้ พบว่ามีการติดเชื้อในฟาร์ม หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนฟาร์มที่เก็บข้อมูลและตรวจพบลูกสุกรติดเชื้อดังกล่าวจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตัว หกเปอร์เซ็นต์ พบว่าวิธีดังกล่าวมีความสะดวกในการปฏิบัติงานและช่วยให้ทราบอัตราการแพร่ระบาดของเชื้อจากแม่สู่ลูกได้